สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้นะครับมาอยู่กับ Newer Gamer นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผม ผมจะมาสอนสร้างบ้านกันนะครับ ซึ่งถ้าเสียงเบาผมก็ขออภัยนะครับ หรืออาจจะเสียงดังก็ไม่รู้ต้องไปรอดูตอนตัดต่อ นะครับ แต่ถ้ามันเสียงเบาก็ขออภัยนะครับ คือตอนนี้ผมเสียงดังสุดได้แค่นี้ครับ ครับ นะ ไป ไป เริ่มสร้างเลยดีกว่า ขี้เกียจพูดเยอะ ครับซึ่งบ้านที่ผมจะสอนสร้างนะครับ ก็ เป็นบ้านที่แบบว่าสร้างง่ายๆครับ คือใครๆก็ทำได้แล้วก็สวยด้วย นั่นแหละจะสร้างจากอะไรก็สวย นะครับจะสร้างจากไม้ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้ทองแดงสร้าง นะครับ อืม ไหนๆหนึ่งจุดสิบแปดก็จะออกแล้วนะปลายปีเนี้ยหนึ่งจุดสิบแปดก็จะออกแล้ว ขอฉลองหน่อยละกัน โดยการสอนสร้างบ้านด้วยทองแดง แต่จริงๆก็ใช้อะไรก็ได้นะนะ อืม แล้วก็อ่ะมีต้องมีทองแดงแน่นอน แล้วก็กระจกนะ อันนี้ผมลง resource pack ที่ผมสร้างขึ้นเอง นี่ดาบอะไรมันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นแหละ นะ โอเค แล้วก็มีอะไร มีประตูเออ ไม่ได้เตรียมตัวเลยมาเลย เอาประตูสองแบบ นะหรือจะเอาแบบเดียวก็ได้ แล้วแต่ท่านผู้ชม อ่าอ่า เดี๋ยวอุปกรณ์ตกแต่ง เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า อืมปุ๊บ เพราะว่า ก่อนก่อสร้างก็ เยอะ แหละ แต่จริงๆมันใช้นิดเดียวก็ได้แหละ แต่ผมเลือกที่จะใช้เยอะ ไม่รู้เพราะอะไร นะครับ ชอบทำให้ตัวเองลำบาก อ่ะ ตอนนี้ต่อได้เลย นะครับ ก็อุปกรณ์ก็นี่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 เบลเบลเบลอันนี้ไม่ใช่ นี่รอยทุบ อ่ะก็ประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะหยิบอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน นะครับ อืม จะสร้างไว้สักตรงนี้ ก่อนอื่นให้ต่อมากับสามบล็อกปึ๊บ อย่างนี้ก่อนหนึ่งเสา นะครับ แล้วก็เว้นมา หนึ่งบล็อก อ่ะ อ่ะถูกแล้วแหละ เว้นมาหนึ่งบล็อกอย่างนี้ปึ๊บ ให้เป็นประตูอย่างนี้ก่อนนะ ให้เป็นประตูทางเข้าอย่างนี้ก่อนเออ อ่าแล้วก็ต่อขึ้นมาตรงนี้อีกหนึ่งบล็อก อืมแล้วก็ ต่อยาว แบบนี้นะครับสามบล็อก สามบล็อกนะครับอย่างนี้ อ่า แล้วก็วางบล็อกที่สี่ฟึบ ชึบชึบทำเป็นกับ survival ทั้งที่เป็น creative ฟึบฟึบฟึบโอเค แล้วก็ต่อบล็อกยาวมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกบล็อกนะครับ อืมก็ต่อเสาอีกสองบล็อกเหมือนเดิม แล้วก็ต่อมาอีกหนึ่งสอง สามสี่แล้วก็ต่อเสาเหมือนเดิม อืมแล้วตรงนี้ทำเป็นอย่างนี้ไป ปึ๊บ โอ้โอ้โอ้ อืมส่วนกำแพงตรงนี้ครับ ปิดไปเลยครับ ใช้บล็อกอะไรก็ได้ แต่ผมจะใช้ทองแดง นะครับ ส่วนช่องตรงอื่นนะครับ ก็ทำให้เป็นหน้าต่างไป ครับคือผมชอบบ้านแบบหน้าต่างเยอะๆหรือใครจะไปปรับแต่งอะไรก็เชิญ นะครับ นี่ประมาณนี้ ก็จะได้เป็นประมาณนี้แหละนะ ขั้นต่อไปก็คือเปลี่ยนพื้นเออผมผมว่าแล้วผมลืมอะไร ลืมบล็อกไม้ที่ผมรักเนี่ย เอออันนี้ใช้บล็อกไม้นี้ งั้นประตูผมก็ต้องเปลี่ยนสินะ หรือว่าไม้ด้วยเปลี่ยนแล้วกัน อืม อะ โอเค นะต่อไปก็คือการวางพื้นนะ วางพื้นไปเลย ผมชอบไม้เนี้ย ไม้อะไรอะ วาร์ป ไม้วาร์ป คืออะไร ชึบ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  โอเค วางต่อไปวางวางวาง วางวาง เนี่ยเนี่ย เวลาใส่ shader แล้วมันอย่างสวยเลย นะครับอืมประมาณนี้ แล้วก็วางกระจก ผมไม่แน่ใจผมทำให้กระจกแผ่นอะปะ ที่ไม่ได้ทำ โอเคผมทำให้กระจกแผ่นด้วย ก็ดีแหละ ทึบทึบ ชึบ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  อืมประมาณนี้ นี่เป็นไงกระจกที่ กระจกที่ผมสร้างใส่ได้ใจจริงๆอย่ากาล่องหน อืมอ่านี่ สำหรับชั้นล่างก็ ปึ๊บเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เอ้ยลืมเติมหลังคา อ่ะเดี๋ยวใช้อะไรดี อ๋อใช้ slab slab warp นี่เจอแล้ว อ่ะใช้ slab warp แล้วกันสวัสดี อ่ะ วางไปฟึบฟึบฟึบ นี่วางไปเลยครับ ใช้ slab นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ slab นะครับ พื้นจะ เพราะว่าคือแบบถ้าใช้ slab อะครับ พื้นมันจะแบบดู ชั้นล่างเนี่ย ชั้นล่างเนี่ยมันจะดูกว้าง มันจะไม่ดูแคบ ครับแล้วดาวมาจากไหน ออกไปจากชายหาดของข้า ถอยไป ลงไปในทะเลเลย อืม ผู้บุกรุกมา ก็ต้องไล่ ไอ้ออกไป อยาก พวกดาวนี่ มาตรการขั้นเด็ดขาด ปึ๊บ จัดการ ลุกขึ้นมา กองทัพ เอ็กซ์ตร้าทางกองทัพจงจัดการ อืม ก็ช่วยไม่ได้ มาขวางหน้าเอง จริงๆไม่ได้มาขวางอะไรเลย นะ อ่ะ เสร็จถึงขนาดนี้แหละ โอ้ จะมืด เดี๋ยวทำเสร็จแป๊บ แต่ใครไม่รู้ว่าพิมพ์คำสั่งไงก็กดตัวขีดนะครับ แล้วก็ฟึบฟึบอ่ะ ประมาณนี้ ใครอ่านภาษาอังกฤษก็ออกก็จะง่ายหน่อย ฟึบ ฟึบ โอเค ประมาณนี้นะ ทำเป็นบันไดขึ้นไปอย่างนี้ นะ แล้วก็วางบล็อก วางบล็อก วางบล็อกตามบันได ชึบ นี่ไง เหตุผลที่ผมต้องปิดหน้าต่างข้างนี้ จริงๆก็ไม่อยากปิดหรอก แต่ถ้าเปิดไว้มันก็ไม่สวยนะ อ่า ตึ๊บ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 อะตึ๊บอะตึ๊บตึ๊บ โอเค เออ ผมลืมอะไร นี่ ผมลืมต่อไม้ สีฟ้า อืม อ่า ต่อมาครับ คือ นี่ วางบล็อกแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ วางสามบล็อก ข้างนี้ มุม ทุกมุมแหละ วางสามบล็อก แล้วก็มีอีกมุมหนึ่ง แต่อันนี้วางบล็อกเดียว ฟึบ นี่ ก็จะได้เป็นโครงแบบนี้แหละ นะ ส่วนต่อไปก็คือวางรั้วนั่นเอง ฟึบ ชึบ ชึบ ใครจะวางรั้วยังไงก็เชิญ แต่ผมจะวางแบบนี้ มันก็สวยดีอะ แล้วก็วางตรงนี้ด้วย ห้ามลืม โอเค ต่อไปก็วางทองแดง อย่างนี้ ตรงนี้ผมเป็น ไม่ต้องเว้นแล้วกัน อ่ะ นี่ก็จะได้เป็นประตูอย่างนี้แหละ นี่สวยไหม แล้วก็วางปุ๊บปุ๊บ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะที่ วางแบบนี้ วาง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  อืม เดี๋ยว ผมขอลองดิ มันใช้ได้จริงป่ะ หลักการของ Bedrock แต่มันใช้ได้เลย หรือต้อง หรือต้องกดย่อด้วย ทำไมใช้ไม่ได้ ที่เขาบอกวางว่ากลางอากาศได้อะ อ้าวที่เป็น survival ทำได้ ช่างมันแล้วกัน ถ้าหมกมุ่นกับเรื่องนี้เดี๋ยวก็ไม่ได้ทำบ้านต่อหรอก โอเค นี่ครับ เอ้าคือผมอยากให้ดูอะไรหน่อยครับ ท่านผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมนี่เคยสังเกตไหมครับ นี่บล็อกแบบขยับด้วยแบบเป็นเส้นเลือดอะไรประมาณนั้นเลยดูสิ มันใช่ไม้หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เลย มันเหมือน netherrack ที่มีที่มีเส้นเลือดมากกว่า อืมโอเค แล้วก็ปุ๊บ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  โอเค เสร็จ นี่ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ แล้วก็วางเป็นอันนี้ครับ เชิบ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 วางเป็นบันได บันได copper นะครับ วางไปสองชั้น คือชั้นนี้ นี่เปิด วางล้อมเลยครับ ผมเชื่อว่ามันจะสวย นะครับ ผมสร้างหลายทีแล้ว คือผม ผมเสพติดการสร้างบ้านแบบนี้ไปแล้วอะ คือแบบเวลาคิดว่าอะไรไม่ออก ผมก็จะใช้บ้านหลังนี้ มันจะสร้างบ้านแบบนี้แหละ แต่จะเปลี่ยนวัสดุ นะครับ ซึ่งใน Survival อีกหลายๆ อันนะครับ อืม ก็น่าจะได้เห็นบ้านหลังนี้เยอะเลย นะครับ ถ้าหากผมทำนะ น่าจะได้เห็นบ้านหลังนี้เยอะเลยล่ะ ซึ่งนะครับ สแลบผมจะวางอย่างนี้นะ นี่วางสองอันนี้ก่อน แล้วก็ทุบอันล่างออก ปึ๊บ นี่ สวยไหม ก็จะเป็นสแลบแบบ แบบเนี้ย นูนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง บ้านจะได้ดูไม่เรียบนะครับ ซึ่งนะจริงนะการสร้างบ้านในเกม Minecraft มันมีเทคนิคอยู่ ไม่กี่อย่างหรอกครับ นะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ นะครับ ถ้าอยากให้บ้านสวยนะครับ ผมแนะนำ พยายาม พยายามนะครับ ทำให้บ้านมันไม่เรียบ เนี่ย เวลาบ้านไม่เรียบปุ๊บ มันก็จะสวย แต่แล้วก็เชื่อผม ถ้าเกิดบ้านมันเรียบปุ๊บ คุณก็จะคิดว่าแบบ มันดูแหม่งๆ อะไรประมาณนั้นอ่ะ มันจะคิด คุณจะคิดอย่างนั้น ผมเคยคิดแล้ว นะครับ ตอนยังไม่ได้ ตอนยังไม่มี Minecraft ผมเพิ่งมี Minecraft เมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง สมัยก่อนผมเล่นเป็น ผมเล่น Minecraft ปลอม พวกแบบ Realmcraft อะไรเงี้ย แต่เกม Realmcraft มันก็ดีนะ มีสัตว์เยอะ มีสัตว์เยอะดี นะครับ ใครไม่มี Minecraft ก็ไปลองเล่นได้นะครับผม อ่า เอาปึ๊บ ตอนนั้นผมเต็มประตูมา มันหายไปไหน ฟึบ อ่า เสร็จแล้ว นี่เอาเป็นประมาณนี้ ถึงขั้นตอนต่อไปแล้ว นั่นคือขั้นตอนการตกแต่งนั่นเอง นะครับผม ถามว่าผมจะตกแต่งยังไงครับผม ตามสไตล์ผมนะ มันก็จะใช้เตียงก่อน หนึ่งสีฟ้า เอาฟ้านี่นั่น อ่ะ นี่ สีที่ผมชอบที่สุด ปั๊บ อ่า มันออกเขียวๆฟ้าๆสวยๆ อืม ซึ่งผมจะหยิบมาทีละอย่างแล้วกัน ผมหยิบขี้เกียจหยิบทีเดียว อ่ะ แล้วก็ใช้ไม้นี้ ทุกอย่างในบ้านผมต้องเป็นสีฟ้า แม้แต่โคมไฟด้วย ใครบอกไม่สว่าง ก็สว่างอยู่นี่ แต่ก็ไม่ได้สว่างขนาดนั้น อืม วางไว้ตรงนั้นด้วย อีกหนึ่งอัน โอเค แล้วก็ อืม อืม no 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 บ้านผมต้องเป็นสีฟ้า สีฟ้าทั้งหลัง อืม เป็นแบบโต๊ะอะไรนี้ ไม่สวย ไม่สวย ทุบทิ้ง ทุบทิ้ง เหลือแค่นี้พอ ฟึบ เออ ประมาณนี้ก่อน เอ๊ะ เราจะทำข้างนี้ด้วย โอ้โอ้โอ้ทุบทำไมเนี่ย โอ้ ใครทุบเนี่ย ไม่ดีเลย อืม ออกซิไดซ์ จึ๊บ ถูกไหม ถูกไหม โอ้ โอเค ถูก ถูก อืม แล้วก็วางหนึ่งอันอย่างนี้ อ่า สวยจัง อืม แล้วก็วางของไว้ข้างบนด้วย เอาเป็นอะไรดี อืม หนังสือ แล้วกัน หนังสือ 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 อ่ะ นี่เจอแล้ว อืม แล้วก็ขนนกด้วย เออ เอาไปเขียน อ่ะ ไม่เอา ไม่เอาขนนก มันมีขนนกวางอยู่แล้วอะ ชึบ อืม ถูกด้านใช่ไหม โอเค เอาไว้เขียนหนังสืออะไรก็ว่าไป นั่นแหละ หรือใครเล่นใน Survival ก็นะ ไม่ต้องก็ได้ ส่วนห้องข้างล่างก็คือห้องทำทุกอย่างนั่นแหละ คือห้องข้างบนนี่คือผมจะตกแต่งให้สุดขีด ส่วนห้องข้างล่างนี่คือผมจะเอามันมาใช้ประโยชน์อย่างสุดขีดนะครับ สลับกัน ครับ ซึ่งด้านนี้ผมวางเป็นกล่อง แต่นะครับ บ้านแบบนี้นะครับ มันมี มันมีข้อเสียอย่างเดียว พื้นที่ใช้สอยมันน้อยมากเลย โต๊ะค้าผมมันจะมีนี่ มันจะมีค้อนวางอยู่ด้วย อย่างสวย แล้วก็ต่อไป ก็เอาเป็นวางอะไรดีอะ อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน ฟึบ เออ สวยดี อ่า อันนี้วางเป็นกล่อง เอ้ย แล้วโยนทิ้งไป อ่ะ ชึบ ชึบ บอกไม่ใช่จะกดเข้า เอ้ย โอเคแบบอย่างนี้ นะครับ ส่วนตรงกลางตรงนั้นจะวางเป็นอะไรดี มันดูเหมาะ อันนี้ไง เนี่ย มันเป็นวงกลม เนี้ย อ่ะโอเควางเสร็จแล้วก็ อะไร อืม อันนี้กับอันนี้แล้วกัน ปึ๊บ อืมพอดีเป๊ะเลย สำเร็จแล้วนะครับผม เอ้ย วันลืมอะไรไป สิ่งนี้ขาดไปไม่ได้ เดี๋ยวมอนเกิดที่บ้าน นี่ฟึบปัก ปักให้ทั่ว โอเค เสร็จเรียบร้อย ครับผมบ้านแสนสวย นี่ครับ เนี่ยสวย สวย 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 ถ้าไปสร้างใน Nether ก็น่าจะสวยกว่านี้ ละมั้ง ผมก็ไม่เคยละมั้ง แต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนมุมมองก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมผมว่า skin ผมมันแหม่งๆนะ <laughs> ที่หัวผมอะ เป็นมาตั้งนานเพิ่งมาเห็น หาเดี๋ยวไปแก้ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเราจะมาเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย